ลังจะเคลื่อนจากแล้วห่างไกล อนาจใจน้ำน้ำใจเจ้าดังน้ำในคลองคนแม่
ได้ว่ายน้ำ ไม่เคยคิดเลยครับว่าถ้าฉลองกับมหาชัยมันจะอยู่กันแค่
ถ่ายรูปกันเยอะ
ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดชื่อ หากลมจะคงเป็นดังคงนี้
โอ้เพิ่งซื้อ
นางฟ้าชาวไทย เธอมีจัญญา โอ้อา
ไม่ตั้งแต่เป็นผู้บังคับบัญชาไม่ใช่คนกับยากที่หายไป
อัมพวาสมบูรณ์
จูไปเดียวหัวเราะทั้งคืน
หมุนไปที่เป็นน้ำเติม
ไม่รู้อ่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวผมบอกมันขัดเลยเดี๋ยว
ไม่โคไม่ขายเลยกูเลิกแล้วไม่ขาย
กูเห็นมันอยู่ที่แม่กลอง
เลยมาเลย
ถอยหลังเลยมึงเห็นไหมที่มันโผล่ที่เราเดินผ่านนะ
วันนี้ขออนุญาตนะถอดเสื้อ
ไอ้เพื่อนจะไปไหนเนี่ย
ไม่ดื้อ
ท้องถึงเว้ย
แล้วขอเพลงได้แล้ว
เปล่า กูใส่อย่างนี้มา สิบปี
เดี๋ยว กูยืมกล้องหน่อย
ไม่ทัน
เล่นแชร์ไหม
คนโตคนโต
คนเปิดแชร์ไม่มาเหรอ เปิดแชร์ไม่มาใช่ไหมไม่ใช่คู่แฝด
ไก่ทำงานเลยให้ดูทำมัน เข้าดิเข้า มันเห็นทำงานทำไก่ไก่ดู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  เฮ้ย
ถ่ายละนายมั้ง
แม่ง
ถ่ายทำไม
กูเ
พอแล้ว มึงน่าจะถ่ายตอนเล่นไพ่อะ
ยี่สิบ
ไม่ได้หมดแล้วเหรอ
แย่
ใช่ไหม
เฮ้ยไหนกุ้งอะไรเตา
ไม่แข็งเหรอ
ไอ้เหี้ยหลักฐานรับจ้าง
ไม่บอกว่าเสียไปห้าร้อย
กูกลับลำพัน
ไอ้ไก่มันเอาเงินกูไปหมดเลย
ตกลงจะมาเล่นกันอย่างเดียวหรือไง
ทำไมอ่ะ
เอาฟังไม่ฟังก็ไปเล่นไพ่
ไม่ไหวแล้วว่า
ไปตลาดน้ำมึงไปเขาเนี่ย
ไม่ไปไปตลาดน้ำไปอะไรตอนเย็นแล้ว
เขาจะไปไหนกัน มึงไม่ไปดูในกลางวัน
นกน้อยเลี้ยวลองลอยแรงลมโบก ทุกชีวิต คนหาแต่จดหมายเป็นร่างกายกลับไม่เจอ
ธรรมชาติดีนะ
ผมสวยนอนสบใจ เขาใจจะทำขาดความรักน้องนางไม่แล้ว แต่เธอทนวนไม่สน เพราะพี่มันคนจนหมด โอลี ร้อนหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย มาเสื้อชั้นในที่สัก เนี่ยเขารอมึงร้อยกว่าคนแล้วเนี่ย เปิดใจ น้อง
เราไม่มาถามว่าไก่ไว้ไว้ ไปไงกูเสือไอ้ย่างไอ้ย่างกูเสือนั่งจิ้มแก้ว
เขาบังคับเขาบังคับแต่ยูที่ทุกคน
เขาบังคับอยู่แล้วล่ะ
น้อยเหรอ
อยู่คันนู้นเหรอไม่มาคันนี้
ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันตอนกลับมา
เจจ้าแม่บุ้งบงห้อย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 
เดี๋ยวเจอกันตอนกลับมาเจอ กูพาเมียมาอยู่แม่น้ำอีกทีนะ นี่มันก็มองที่ เออ มันเป็นคออย่างเงี้ย เพื่อนมันก็ตำแหน่งไว้ให้มึง อยากไปฝั่งนู้นก็ไปเดิน ร้านค้าอาหาร ถ้าอยากจะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็กินนะ ตลาดน้ำ
ครับตอนนี้ก็พาท่านมาชมตลาด อัมพวานะครับบรรยากาศของช่วง อร่อยไหม อร่อยไหม เป็นบรรยากาศ ที่อัมพวานะครับ
ไปไหนล่ะ
เที่ยวชมจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดน้ำอัมพวา ขายก็ต้องก็ได้นะโยมนะด้านหลังก็
ก็คือบรรยากาศที่อัมพวานะครับตอนประมาณสักหกโมงเย็น นะครับของวันเสาร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะให้ท่านดูรอบๆนะครับรอบๆ มากมาย เพราะว่านี่มุมหนึ่งของ
ได้ยัง
โอเค
โอเค
เฮ้ยน้ำน้ำมันก็ปิดๆเนาะ
เฮ้ยแล้วผู้เช่าไปไหนเนี่ย
สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
ตัวแทนผู้ว่าหรือว่าต้องไปถอนเราถอนฟ้อง ต่อมาปุ๊บ มัน
อันอาญาด้วยนะ
ช่วงหลังเรา
มีมีเรื่องกัน โอเคตบมือ
จะสั่งการอะไรได้แล้วก็อาจจะสั่งไปถึงอุตรดิตถ์ ไปบ้าน ใช่ป่ะนึกไม่รู้
ใครใครเป็นผู้รับเสริมนี่สาธิต
และขอบคุณครอบครัวของเพื่อนด้วยขอบคุณครับ
มึงยุ่งกับมึงยุ่งอะไรกับเมียกูเนี่ย
ก็ดีตัวนี้จริงๆก็
กูนึกไม่ออกเว้ย
โอ้ดีใจมาก
เวลากูมองหน้ามึงแล้วกูนึกว่า
คนนี้ถ้าเรามองกันเผินๆนะดู
ดีใจที่มัน ห่างหายมา ก็เวลาหนึ่งนะแล้วก็
เพลงให้ฟังป่ะ ไม่ไม่ไม่รักรักกันทุกคนเลย
ก็จะมาทุกปีสัญญา
สัญญาสัญญา
เฮ้ยขอพูดเดี๋ยวขอพูดอีกทีดิ
ทุกว่ามันจะมาแนวไหน กี่องศา นี่แหละแต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไป
ตอบให้ตรงคำถามหน่อยนะฮะ
จำไม่ได้
จะคิดจะทำ ถ้าคิดจะทำปั๊บเนี่ยมันทำได้พวกเรารอกันอยู่แล้วถ้าไม่มีคนทำมันก็จะห่างไป เพราะทุกคน
อ่าขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาในวันนี้
ขอบคุณครับ
ให้พวกเรามากันเยอะๆเพราะว่าเราจะได้หารกันน้อยลง ถ้าเรามากันน้อยเนี่ยพวกคนจัดก็โอ้อึดอัด
เขาทักว่าพี่มางานเกษียณนะครับ ผมไม่รู้ ผมพูดไม่ออกเลยครับ
ขอบคุณนะครับที่เห็นหน้ากัน แค่นี้นะครับขอบคุณครับ ก็ดีใจมากนะที่ได้พบปะสังสรรค์กันในรุ่น เดียวกัน
กูนึกว่าอาจารย์สมชายมา
มาที่นี่สนุกดีครับ
ลูกครึ่ง
แล้วก็ ได้ใจดี แต่ถ้าใครเป็นเจ้าภาพคราวหน้าขออย่าให้บอกแบบสุทินนะไม่เอาเหนื่อย สุทินบอกว่าให้เอาเมียมาด้วย
ก็ดีใจนะครับ ก็งานเลี้ยงรุ่นก็ก็จะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ผมก็จะไปอยู่เรื่อยแต่ปีนี้ก็ฉายเดี่ยวนะครับ
ทั้งหลายดูดูกัน
บ้าลูกไอ้ลูกนี่เหรอกล้วยตาหนีบอกแล้ว
นี่นะสามีของดิฉันเนี่ยกำลังเป็นเส้นเลือดตีบอยู่ อ่าส่วนล่างอ่ะใช้การไม่ได้เลยค่ะเขากรุณา
รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ
สี่สามสี่สาม
สี่สามสี่สาม ขอให้เรารักกันนะครับ
มีโลกใหม่เว้ย
เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวโทรหาด้วย
ดำเนินสะดวก